สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งคลิปนะครับ เอามาโชว์เพื่อนๆครับ เป็นพระบ้าน ที่สะสมไว้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ ประภามณฑล ก็เอาออกมาโชว์ให้เพื่อนๆดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ หลังยันนูนนะ เหมือน เหมือนว่า จะออกเออ ไม่ใช่ออกสิ กุแตกที่วัดดอนตาลนะยันนูน อันนี้ฟังเขาเล่ามานะครับเพื่อนๆรายละเอียดอะไรผมก็ยังไม่ได้อ่านลึกขนาดนั้นนะเห็นเขาเล่ามา ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นหลังยันนูนใหญ่เป็นเนื้อชินตะกั่ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่ ที่สะสมไว้เป็นพระบ้านครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็อาจจะหาประวัติอะไรอีกครั้งหนึ่งให้แน่นอน สวยครับดูเก่าครับ เพื่อนๆก็สามารถดู ในทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ พระพิมพ์นี้ ผมอาจจะไม่ เล่ายาวนะ นะฮะ สวยครับอยู่ในกรอบ แต่อยากจะแกะมาดูขอบข้างอยู่แต่ไม่กล้าแกะ เหมือนว่าผ้าท่านอยู่ข้างในแล้วไง ดูสวยดูอะไรแล้วเนื้อเนื้อ ไขมันขาวขึ้นหนึบ ไข่แมงดาเริ่มขึ้น ก็เหมือนว่า พระ ดูออกเก่านะ อันนี้โดยสายตาผมนะ นะครับประมาณนี้ครับเพื่อน ตะกั่วเก่าดีครับ อืม นี่ครับประมาณนี้ คลิปนี้ก็โชว์ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่ได้เล่าอะไรมากมาย เพราะทุกคนสามารถ search หาดูในอินเทอร์เน็ตได้ครับ อันนั้นแน่นอนกว่า บางทีผม ยังความรู้ไม่กว้างครับ เดี๋ยวพูดไปก็เดี๋ยวผิดพลาดอะไร ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่รับชม สวัสดีครับ